ดูดวงชาวราศีมีน นางตัดหน้ารถบอกว่ารวยแน่ อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา นางตัดหน้ารถเป็นสัญญาณ นะครับสัญญาณเตือนจะเรียก sixth sense พลังสัมผัสที่5ก็ได้ ตัดหน้ารถตัดให้รวย นะครับผมตัดให้ท่านรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านตกตำแหน่งได้รับทรัพย์รวยโชคเงินทองบารมีวาสนา ตกตำแหน่งที่ดีไม่ต้องกลัวมีสิ่งใดมาตัดหน้ารถ ถ้าคำนวณ ตามนะครับหลักการดูดวงเปิดย้ำดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่ากำลังจะมีโชคใหญ่สำหรับตัวท่าน ท่านจะได้ริเริ่มตกตำแหน่งบุญเงินทองบารมีวาสนา ท่านกำลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ให้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะได้ค้นพบได้เจอพูดคุยกับใครบางคนเยอะแยะมากมาย จะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนจุนเจือหนุนนำยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาได้พบในสิ่งที่ใช่นะครับผมการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับผมการที่ท่านสับสนงงงวยกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมท่านอาจจะรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกย่ำแย่แต่บอกได้เลยการชิงไหวชิงพริบในครั้งนี้จะทำอะไรท่านไม่ได้เลย ชาวราศีมีนโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา มีดดาบปักตรงกลางใจนะครับผมเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับผมท่านอาจจะได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การที่ใครบางคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเล่ห์เพทุบาย แต่ข่าวดีก็เข้ามาสู่ตัวท่านท่านอย่าไปสนใจ ท่านอย่าไปใส่ใจกับคนประเภทนั้น แล้วผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ในโชคชะตานะครับเขาเรียกว่าไหว้ไปตลอดชีวิต ไม่มีสิทธิ์เลือก ถ้าท่านได้ค้นได้พบได้เจอได้พูดคุยได้เจรจาได้ต่อรองจะมีข่าวดียินดีปรีดา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมท่านจะได้ค้นพบได้เจอในสิ่งที่ดี การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จนะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอัศวินถือเหรียญนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินท่านควรจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี มีดดาบเต็มกระวนกระวายกระสับกระส่าย เตรียมตัวได้เลยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี นะครับผมมันมีสัญลักษณ์สัญญาณต่างๆที่บ่งบอกท่านกำลังจะโชคดี การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับผมทำอะไรก็จะรู้สึกว่ามันมีสิ่งอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน ท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน ความเร่าร้อนจะเกิดขึ้นนะครับอารมณ์เร่าร้อนร้อนแรงนะครับอยากจะทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้เด็ดขาดเดี๋ยวนี้ปรับปรุงแก้ไขเดี๋ยวนี้นะครับทุ่งข้าวเหลืองอร่ามนะครับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ เมื่อถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาท่านเตรียมตัวได้เลยเป็นเศรษฐีครับผมเพราะว่าดวงชะตาเปิด รับ The World เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย มุ่งตรงไปทางไหนก็ร่ำรวย นะครับแต่ควรที่จะต้องเอาผ้าคลุมคลุมเอาไว้ก็คือปิดวาจาให้เงียบนะครับระแวดระวังกับคำพูดต่างๆที่ออกไป เศรษฐีเงินล้านพระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินนะผมอดทนอดกลั้นขี้เหนียวอดทน เมื่อถึงเวลาก็จะรวยนะครับเอาสมบัติเก่ากลับมาใช้จะทำให้ท่านรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินถือดาบปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตารุ่งโรจน์รับทรัพย์รวยโชคเตรียมเฮลั่นบ้านนะครับผมท่านจะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาบุญกุศลวาสนาจะเต็มในโชคชะตา ครับผมมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกอย่าถอยหลังเด็ดขาด นะครับมุ่งตรงไปครับมุ่งตรงให้เป็นเศรษฐีมุ่งตรงให้ร่ำรวยมุ่งตรงให้รับทรัพย์จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงพัฒนาเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับการที่ท่านรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบอกได้เลยว่าอัศวินถือถ้วยทอง นำพาซึ่งโชคลาภ นะครับผมนะครับการที่ท่านได้ค้นพบกับใครบางคนรู้สึกชอบตัวท่านเป็นพิเศษเป็นอย่างมากนะครับคนคนนี้ถูกชะตาคนคนนี้ถูกอกถูกใจบอกได้เลยว่านี่คือสิ่งที่ดีสำหรับตัวท่านแล้ว นะครับท่านจะได้มองหาโอกาสได้ปรับปรุงแก้ไขได้ช่วยเหลือจุนเจือกันและกันนะครับผมเหรียญเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านเพราะมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงตามแบบแผนประเพณีเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมปู่ฤาษีนำพาส่องแสงสว่างมาสู่ตัวท่านซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอัศวินถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร ท่านนั่งอยู่บนบัลลังก์จะกลัวอะไร นะครับท่านนั่งอยู่บนบัลลังก์ก็เป็นเศรษฐีไง ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเตรียมตัวอย่างเดียวเตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับผมจัดแจงตามกฎหมายตุลาการเดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวย ครับผมการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะครับท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา ได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆและได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย การรีบเริ่มต้นปฏิปดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรผันอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับรับทรัพย์รวยโชค ได้รับตำแหน่งถ้วยทอง อำนาจขึ้นมาทันทีทันใด การนี้เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยกับปัญหาต่างๆถ้วยทองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมเศรษฐีเงินล้านเข้ามาในเรือนชะตาก็ต้องรอต้องอดทนนะครับจะทันทีทันใดไม่ได้ นะครับผมถ้าทันทีทันใดนะครับผมก็รวยกันทั้งประเทศแล้ว ครับผมแต่ปัญหาต่างๆที่เข้ามาต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวท่านจะเฮงเองรวยเองปังเองครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ครับสนับสนุนทางช่องให้ทิปหมอซันได้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ